สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกๆคนคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะได้รับรู้ความรู้ใหม่ เกี่ยวกับเรื่องของการวิเคราะห์ และนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพ ซึ่งจะแยกอธิบายออกเป็นสอง part ได้แก่ part ที่หนึ่ง เป็นการนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพ ซึ่งมีรูปแบบของการนำเสนอข้อมูลทั้งหมด เจ็ด รูปแบบดังนี้ค่ะ หนึ่ง นำเสนอข้อมูลโดยตารางแจกแจงความถี่จำแนกทางเดียว สอง แบบตารางความถี่จำแนกสองทาง สาม เสนอด้วยแผนภูมิภาพ สี่ เสนอด้วยแผนภูมิวงกลม ห้า เสนอด้วยแผนภูมิแท่งเชิงเดี่ยว หก เสนอด้วยแผนภูมิแท่งพหุคูณ และ เจ็ด เสนอด้วยแผนภูมิแท่งส่วนประกอบ และใน part ที่สอง เป็นเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพ ซึ่งในทางสถิติศาสตร์นั้นจะวิเคราะห์ข้อมูลโดยพิจารณาจากฐานนิยมและความถี่ค่ะ บางทีเราอาจเกิดข้อสงสัยว่าทำไมจะต้องมีการนำเสนอข้อมูล หากเด็กๆร่วมกันพิจารณาข้อมูลที่คุณครูคนหนึ่งได้สำรวจวันเกิดของนักเรียนชั้นม หก ห้องหนึ่งจำนวน สี่สิบ คน พบว่าข้อมูลดิบเหล่านั้นที่เก็บมาได้ยังมีการกระจัดกระจาย ซึ่งส่งผลต่อการอ่านและการแปลความหมายของข้อมูล ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการนำเสนอข้อมูลเกิดขึ้น เพื่อจัดข้อมูลให้เป็นระเบียบ สามารถอ่านและแปลความหมายของข้อมูลได้ง่ายขึ้น ยังไงล่ะคะเด็กๆ กลับมาที่ part ที่หนึ่งกันค่ะ ในส่วนของการนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพด้วยตารางความถี่จำแนกทางเดียว สามารถนำเสนอได้ทั้งในแนวตั้งและในแนวนอน องค์ประกอบของตารางประกอบด้วยส่วนที่แสดงตัวแปร และส่วนที่แสดงความถี่ของข้อมูลของตัวแปร และเงื่อนไขของการนำเสนอข้อมูลด้วยตารางความถี่จำแนกทางเดียวมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เมื่อตัวแปรที่เราสนใจศึกษานั้นมีเพียงหนึ่งตัวเท่านั้น สอง ข้อมูลอาจจะเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพ หรือข้อมูลเชิงปริมาณก็ได้ สาม ใช้เปรียบเทียบความถี่ของแต่ละข้อมูล ใน part ที่สอง จะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพ ในทางสถิติศาสตร์นะคะ จะวิเคราะห์ข้อมูลโดยพิจารณาจากสองสิ่งดังนี้ หนึ่ง เราจะใช้ความถี่ในการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพ ซึ่งความถี่คือจำนวนครั้งของการเกิดข้อมูลข้อมูลหนึ่ง และค่าของตัวแปรค่าหนึ่ง สอง ค่ะ ใช้ฐานนิยม ฐานนิยมหมายถึงข้อมูลที่เกิดขึ้นซ้ำๆกันมากที่สุด หรือมีความถี่สูงสุดที่มากกว่าหนึ่ง ก่อนเข้าสู่ตัวอย่างการวิเคราะห์และนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพ เด็กๆยังจำกันได้ใช่ไหมคะว่า ข้อมูลเชิงคุณภาพคือ ข้อมูลที่แสดงลักษณะ แสดงประเภท แสดงสมบัติในเชิงคุณภาพ ที่ไม่สามารถวัดค่าออกมาเป็นตัวเลข ที่นำมาบวกลบคูณหารกันได้ ตัวอย่างเช่น หมู่เลือด เพศ คุณภาพสินค้า ความคิดเห็น เบอร์โทรศัพท์ อาหาร เป็นต้น เอาละค่ะ มาดูตัวอย่างการวิเคราะห์และนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพกันค่ะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแห่งหนึ่ง ได้สำรวจหมู่เลือดในระบบ เอ บี โอ ของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้โรงพยาบาล จำนวน สามสิบ คน ได้ผลสำรวจดังนี้ หากเราพิจารณาที่ตัวแปร เราจะพบว่าตัวแปรนั้นมีเพียงหนึ่งตัว นั่นก็คือหมู่เลือดนั่นเอง ดังนั้นค่ะ ควรนำเสนอข้อมูลด้วยตารางความถี่จำแนกทางเดียว อาจแสดงในแนวตั้ง หรือแนวนอนก็ย่อมทำได้เหมือนกันนะคะ จากตารางความถี่จำแนกทางเดียว เราก็สามารถวิเคราะห์ข้อมูลของการสำรวจหมู่เลือดได้ดังนี้ค่ะ เลือดหมู่ A มีความถี่เป็น สี่ เลือดหมู่ เอ บี มีความถี่เป็น สี่ เลือดหมู่ B มีความถี่เป็น เก้า เลือดหมู่ O มีความถี่เป็น สิบสาม จะเห็นว่าฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้คือเลือดหมู่ O เนื่องจากมีความถี่สูงสุด